เคยยิงบ่ thử วามึงเซ็ตใช่เน่ตกใส่น้อบาดเลยนะหุ่นลูกเดียวลองลูกแล้วคุ่นป๊อดมาไก่แทุ้่นุ่นพวกซึ่งซึ่งเพราสกัดมึงหุ่นต้องดีสุดควายลูกพื่อนลูกเพื่อน ว,ว่าไงครับก็คือสนนลแล้จะกลับบ้านไหมับรับับคิดถึงบ้านไหมไม่คิดเลยกาลังสนุกดี <laughs> สก,กีทนัทนทัน